น้ำที่ใช้อยู่ในบ่อนะมันใช้ยังไงมันก็จะไม่หมด
อันนี้ก็เจาะไปดูเดียว
ครับเพราะว่า น้ำเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดเครือข่ายก็คือสูบที่เดียวน้ำที่เดียวมันจะใช้ได้ทั้งหมด
ตัวนี้วางให้เป็น ศูนย์กลางของตำบลเพราะ
อืม
กึ่งกลางระหว่างทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกเลย
อืม
ตัวนี้เป็นกึ่งกลางที่จะให้มันเชื่อมจากทางนู้นมาแล้วก็ลงไปข้างล่าง
ครับ แสดงว่าตรงนี้คือสำนักงานใหญ่ ครับ
ที่เจตนาตั้งใจครับ
ก็คือ เขา ที่เขาบอกว่าทำไมต้องเป็นธนาคารน้ำใต้ดินก็คือเวลา สภาพคล่องมันล้น ก็หมายถึงว่าน้ำมันมาเยอะน้ำมันท่วมก็คือเก็บเข้าไปฝากไว้ข้างหน้าข้างใน แต่เวลาสภาพคล่องเนี่ยมันไม่มีก็สูบมาใช้อย่างเงี้ยนี่ก็คือการใช้สภาพคล่องของธนาคารน้ำใต้ดินทำไมที่มาของมันเป็นธนาคารน้ำใต้ดินเพราะมันเป็นด้วยเหตุผลนี้ นี่คือเหตุผลของธนาคารน้ำใต้ดิน
ตัวนี้ก็จะทำให้นั่นดับ คืนวัน
โอเคโอเค
ท่อปากท่อ
สุดยอดเลย แล้วน้ำแถวนี้ก็คือถ้าเกิดใช้ดีมันตรงนี้ก็คือเขียวทั้งหมดเลย เขียวหมดเลยครับตรงนี้เพราะว่าใช้บ่อนั้นขึ้นมาก็คือสูบใช้ทั้งปีฝนเมื่อไหร่ที่มีแดดกูก็ออกมาทันทีกูไม่ได้สน
ตัวบนเนี่ยในก่อนช่วงฝนตก ตอนปีใหม่อ่ะมีน้ำลงมาเติม
ตัวนี้มีเติมเนาะ
ตัวนี้มามีเติมแต่ตัวนี้ไม่ได้เติมเลย
ครับครับ ครับ
เติมนิดนึง
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้สักหน่อยมันก็เติมแบบนี้ แล้วฝั่งนู้นเป็นภูเขาไงนะ
ตัวนี้ปกติทุกปีจะอยู่ข้างล่างนู่น
อืม
ได้อันนี้สงตัวนี้มาดักขึ้น
อืม ก็สุดยอด เขาบอกว่านี่คือความมหัศจรรย์นะบ่อเล็กนิดเดียว แต่สามารถที่จะใช้ได้เกินปริมาณความจุของบ่อ ซึ่งนี่คือข้อแตกต่างของการขุดลอกกับการขุดธนาคารน้ำใต้ดิน ขุดลอกได้แค่ปริมาณดินที่ปริมาณน้ำที่เป็นความจุของบ่อ แต่ขุดธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยความจุของบ่อจะเท่ากับพื้นที่ทั้งตำบล ดังนั้นก็คือถ้าเกิดทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยทุกตำบลก็จะมีเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ข้างๆแล้วก็พร้อมที่จะใช้น้ำได้ตลอด เพราะว่าน้ำก็จะไม่ไหลลงทะเลน้ำก็จะไม่ไปแม่น้ำโขงนี่แหละคือบริบทของธนาคารน้ำใต้ดินที่น่าสนใจ
ครับที่นี่ก็เป็น
ที่เราก็วาง
ของอบต.ศรีดอนชัยนะครับ
มุมไว้ ที่เชื่อมตัวอยู่ทางทิศเหนือนี่เราก็วางไว้ มันมีบ่อของผมอยู่3 บ่อ
ครับ
ที่วาง ครั้งแรกเนี่ย3 บ่อแล้วก็ไปวางข้างบนอีกจุดหนึ่งที่อาจารย์โกวิท ผมวางไม่ถึงผมวางแค่ของผม
อืม
อาจารย์โกวิทวางเลยไปหน่อยตัวนั้นไปทำละ
ครับ
คือตอนนี้มันก็คลุมกันทั้งหมดแล้วก็มี ด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีมุมนี้ก็มีมันเชื่อม
พื้นที่ของท่านนี่พื้นที่ของท่านนี่กี่ตารางกิโลเมตรตำบล
66
66ก็
40,000 กว่าไร่
66ก็แสดงว่าเก็บน้ำใต้ดินได้ อยู่ที่ 40,000 ล้าน 40,000 ล้านคิว ก็เทียบเท่าเขื่อนศรีนครินทร์2เขื่อน
มันมีเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไปขุดเพิ่มอยู่ที่เมื่อเนินสวนลำไยนู่น นะครับตรงนี้ ตรงตีเนินนี้ข้างในนี้หุบโน้นมุมนี้คือมันเชื่อมตอนนี้มันเชื่อมที่ชาวบ้านเขาไป
คือไปขุดที่ไหนมันมาเนี่ยเพราะว่าระดับพื้นน้ำของธนาคารน้ำใต้ดินคืออยู่ข้างล่างตัวเนี้ยถ้าเกิดดูขนาดนี้ก็อยู่ที่ระดับประมาณ
ขุดเจาะเพิ่ม
4-5 เมตร ถ้าเกิดขุดถึง 4-5 เมตรล้วงลงไปเกิน 4-5 เมตรก็น้ำก็จะขึ้นมาทั้งหมด ก็น่าสนใจและใช้งบไม่เยอะด้วยทั้งหมดนี่ก็เต็มที่เนี่ยถ้าเกิด60กว่า รับเงินเขาบอกว่าเลยนะรับเงิน